โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจตเลือกเอาเกมเวลาตีสามตรงลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกมาร์เซย์อันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับตูลูสมาร์เซย์มีสามสิบแต้มจากการชนะเก้าเสมอสามแพ้ไปสาม เกมล่าสุดทำได้ดีมากนะครับบุกไปชนะโมนาโกถึงถิ่นสามต่อสองครับสภาพทีมคืนวันนี้ขาดเกอร์ซันกับอามีนฮาริสเท่านั้นนะครับที่เหลือตัวหลักๆเหมือนเดิมตรงกลางอย่างวาลองแตงลงชีเช่นะครับแนวรุกนำโดยดิมิทรีพาเยตเล่นกับนูโน่ตาวาเลสครับหน้าเป้าเป็นตัวเก๋าอย่างอเล็กซิสซานเชสพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับตูรูสมีสิบหกแต้มจากการชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปถึงเจ็ดเกมล่าสุดบุกแพ้รันมา หนึ่งสอง นะครับสามแนวรุกก็เป็นอโดโอไนวูครับซากเรียอาบูคาวแล้วก็หน้าเป้าเป็นนาธานเอ็นกูมูนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปสามฤดูกาลที่แล้วครับในลีกเอิงปรากฏว่ามาร์เซย์ชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมมาร์เซย์เป็นต่อแน่ครับ เป้าหมายของมาร์เซย์คือการกลับไปในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็คืออันดับสามเป็นอย่างน้อยครับฟอร์มช่วงหลังก็ชนะมาสองเกมติดเจอกับตูลูสที่ฟอร์มแย่ในสามเกมหลังแพ้รวดไม่มีแต้มครับผมว่าเกมแบบนี้มาร์เซย์น่าจะสตาร์ทได้ดีหลังบอลโลกครับด้วยการการันตีหนึ่งประตูมีแน่ในบ้านไปลุ้นเม็ดสองนะครับให้เชียร์โอลิมปิกมาร์เซย์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย